ความรักดีนางเอกช่องดัง อวดหวานแฟนถี่ ลั่นขอเป็นตัวเอง ทำเอาหลายๆคนฮือฮาหนักมากหลังนางเอกสาวชิงชิงคริษฐา เปิดตัวหนุ่มคนรู้ใจคนใหม่ดีกรีเชฟดัง อย่างหนุ่มปิง แถมนับตั้งแต่เปิดตัวยิ่งทวีคูณความหวานมากขึ้นเรื่อยๆ ลงรูปสวีทแบบรัวๆ เกี่ยวกับเรื่องนี้ชิงชิงออกมาเปิดใจว่า เรื่องความรักก็เรื่อยๆ คบกันมาประมาณปีหนึ่ง คือหนูเป็นตัวเองตั้งแต่แรก แต่เขาก็รับได้ ถ้าชีวิตอยากมีสีสันก็เริ่มเลยค่ะ เขา take care เราดีมาก standby เรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน พร้อมมาก หนูอยากไปไหนทำอะไร เขาก็ไป ทักไปปุ๊บไม่เกิน ห้า นาที ตอบเลย มีปรับเยอะอยู่เหมือนกัน เขาก็จะนิ่งๆ แต่เราจะเละเทะ อยากนอนก็ตื่นสาย อยากออกกำลังกายเพื่อเขาก็วิ่งได้สองครั้งก็พอ เขาบอกว่าตั้งแต่พี่มีหนู พี่ไม่กล้าวางแผนอะไรเลย กลัว plan พัง เรื่องอนาคตก็มีคุย แต่ขอทำงานก่อน